คลิปที่สอง สโมสมะโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโจวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปรคิตตา สุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตตานาคตานิปรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวาสุนังวัสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนัตตวนิโน อิทิมันโตสุจิมันโตวนามันโตอิสัสเสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาคาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิคาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาอุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนนัตตวัติโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาคิตาปฐุสิกาคูอาคูมโนปฐุสิกาอาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาตวาสิโนวารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนาตวัตนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุปราการมหาอรุณาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาระหาราคจามิสกาจยสัสสิโนทะทานยังอาคาปาชโนโยทิสาอภิสติทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนาตวัติโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามาคทันกัตถกาจะยสัสสิโนธรรมสัมพิตกากลามาเสถาโสตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอาคาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนัตตวัติโนทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายานาสพเพนานาตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุง เยจันเนสทิสาสหปาวุฒชาติมะคีลังโอทาตินะมะนาสวังนักเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจัปุตตะอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจัโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโรกานังมหาพรหมาภิทติ อุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทาเสทาอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะ กันหัสสามันทิยังเอทาคันหทาพันธทาราเคนะพันธามัทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินัง อิติตถามหาเสโนคันหเสนังอปะอเปสยิปนินาทตาระมหัจจะสลากตวานาเทระวังยะ ยะถาพพุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโตอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะวะกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวะเกสาสเนรเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปมะการุงสุตวาพุทธสาสาสนังวิตะราเคหิปกามุเนสังโลมัมปิอินชายุสเพวิชตะสังคามาพยาติตาชาสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลราชยปกรณ์นโม เมพุทธเตชะสารัตนะตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยประเมสุราสิทธิพระมาจะอินทราจะจตุโรกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงพังคาจะสพระมัชยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอตุทีอุตถีนาทีนาทีชยะชยะคะโคลโตนิสัยนิไรเสนันมารุราช พลนรชีชยะชยะคัมภีรสมปีนาเคนทะนาคีปีศาจจะภูตการีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสังคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณมุขสาตราชยะชยะจัมปาทินาคะกุลคนทกชยะชยะคนจะคนนตุรงคุสุกะระผู้ชงสิหพยคาทีปาชยะชยะวรุณมุขยาตราจิตะจิตะเสนารีบุญนาสุตินรดีชยะชยะสุธาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตเรสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสตินสทาชยะชยะมังกรารัญญาภาวะเคชยะชยะวรุณยักเคชยะชยะลักขเสรุสุราภุชาเตชา ชยะชยะพรหมเมนธนคาชยะชยะราชาธิราชาชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรอาโหหรินเทวาชยะชยะพระมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรุปโคจันทิมารวิ อินโทจเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอากิวายโยจะปัชุโนกุมารโรทัตรัตถโกอัฏฐ อัฏฐารสมหาเทวาสถิตาปัสสะอาทะโย อิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆทะจะทัสสะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปรัชโยโอโคสยัมพุทิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณะปะเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปรัชโย อุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาทาวะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรัสสะจาปปิมโตปริราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาจยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสกายนังนันทิวัฒโนเตวังเอวังตวังวิชโยโหหิชยันโสชยมังคะเรอปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสภาพุทธานาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังโสทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยุทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปริทิเตปทากินังปทากินานิกตวานะลาพันตเทปทากิเนเตอัฏฐาลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนระอโรคาสุขิตาโหทาสหะสัมเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาววราหกายโลกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอารหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนกะอนากปิติกัสสะอาราเมอตตะตัตถโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขเวภิกขโวติพันเตติ พันพันพทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติ วิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัมเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทตาวาสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ ธัมมะอิทอิทามะโวจะภควาอัตตมานาเตวิคูภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อทิตังนาวะคะเมยยะ นะปฏิกังเขนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง อายาทาติตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นที่สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามานุรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อิอัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้